โรงเรียนบ้านปากคลอง 17 ตั้งอยู่ที่ตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก
เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
บริหารงานโดย ดร.กุลวดี วิมะลิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลอง 17
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 74 คน
เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ ทักทาย กล่าวสลาม อัตลักษณ์ วิถีชีวิตตามหลักศาสนาอิสลาม ค่านิยม เรียนรู้คู่คุณธรรมนำสู่สันติ เด็กโรงเรียนบ้านปากคลอง 17 เจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ด้วยการจัดอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ ส่งเสริมให้เด็กมีภาวะโภชนาการที่ดี ด้วยการรับประทานไข่ และดื่มนมหลังช่วงตื่นนอนกลางวัน โรงเรียนมีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเดือนละ1ครั้ง เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัยตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย มีกิจกรรมให้ความรู้การดูแลสุขอนามัยของร่างกาย เช่น การดูแลสุขภาพในช่องปาก สอนให้เด็กล้างมืออย่างถูกวิธี มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้วยการจัดกิจกรรมสร้างพื้นฐานให้เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมออมเงิน กิจกรรมประชาธิปไตยในห้องเรียน รวมทั้งกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นตามความเหมาะสมของวัย เช่น กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการคิดรวบยอด การคิดเชิงเหตุผลทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จัดกิจกรรมแบบ Active Learning ผ่านกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างต่อเนื่อง การแข่งขันฉีกตัดปะ โดยในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง ระดับกลุ่มโรงเรียน และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑา กีฬานักเรียนระดับกลุ่ม และรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันกรีฑา กีฬาองครักษ์เกณฑ์ โรงเรียนบ้านปากคลอง 17 มีการจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย ด้วยการให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการศึกษาให้เหมาะสมกับเด็ก มีการทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล เน้นหลักการมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทุกฝ่าย ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC อย่างเป็นระบบ สร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC เช่น ปราชญ์ชาวบ้านให้ความรู้ในการทำขนมอาซูรอ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลมาตรวจสุขภาพช่องปาก ฉีดวัคซีน ให้ความรู้ และเฝ้าระวังเกี่ยวกับโรคต่างๆที่อาจเกิดกับเด็กเล็กได้ ผู้บริหารมีการพัฒนาความรู้ ทักษะตนเอง จนเป็นแบบอย่างที่ดี และส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาวิชาชีพ ทั้งในและนอกสังกัด โดยครูรายงานข้อมูลการอบรมและพัฒนาตนเอง รวมทั้งนำความรู้ หรือแนวทางจากการปฏิบัติที่ได้รับจากการอบรม มาขยายผลสู่เพื่อนครู เป็นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการจัดการความเสี่ยงและคุ้มครองเด็ก สถานศึกษาสรุปข้อมูลสารสนเทศด้านการอบรมและพัฒนาตนเองของครู เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนส่งเสริมพัฒนาครูต่อไป ผู้บริหารดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและการจัดการชั้นเรียน ตามแผนการนิเทศภายในของสถานศึกษา ประเมินการนิเทศให้ครูรับทราบ เพื่อนำไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เช่น มีห้องน้ำสำหรับเด็กปฐมวัย มีสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นที่มั่นคง มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณอาคารอนุบาล เป็นต้น จัดให้มีสวัสดิการสวัสดิภาพที่ดีสำหรับเด็ก ส่งเสริมให้มีความรู้ เฝ้าระวัง ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ ร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น การจัดกิจกรรมหนีซ่อนสู้ จากสถานีตำรวจภูธรองครักษ์ โรงเรียนดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พิจารณาและคัดกรองเด็กเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้นเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างครบถ้วน 100% ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาแก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีหลักสูตรด้านปฐมวัย ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สอดแทรกกับท้องถิ่นชุมชน โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ครูจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning คำนึงถึงพัฒนาการ วัย ความสนใจของเด็กเป็นสำคัญ มีการบันทึกหลังการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ประเมินพัฒนาการของเด็ก รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ครูส่งเสริมให้เด็กมีคุณลักษณะพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของเด็ก โดยครูเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น กิจกรรมอันส่งเสริมถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ครูและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินพัฒนาการเด็ก มีสารสนเทศที่สื่อสารกับผู้ปกครองผ่านทางเพจโรงเรียน ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็ก ให้ผู้ปกครองทราบ จากการดำเนินงาน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลคุณภาพระดับดี การประกวดวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผู้เรียนโรงเรียนบ้านปากคลอง 17 มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลูกฝังด้านคุณธรรม จริยธรรม ผ่านโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด ผลการประเมินสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดในทุกด้าน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีการวางแผนการทำงานร่วมกันในรูปแบบของโครงงาน สามารถนำเสนอผลงานของตนเอง และมีส่วนร่วมในการชื่นชมผลงานของผู้อื่น ตลอดจนนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ จนสามารถสร้างชิ้นงานได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันแปรรูปอาหาร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงประสานเสียง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก คะแนนเฉลี่ยร้อยละวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน และมีคะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละพัฒนาขึ้นต่อเนื่อง 4 ปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 ถึง 2567 โรงเรียนบ้านปากคลอง 17 มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม มีการประเมินกลยุทธ์การบริหาร เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ เพื่อทำความเข้าใจและสะท้อนความคิดเห็น นำมาปรับปรุงแก้ไขในการบริหารโรงเรียน ทั้งนี้ ผู้บริหารได้นำนวัตกรรมการบริหาร ปากคลอง 17 โมเดล มาใช้ในการบริหารงานร่วมกับครูและนักเรียน ควบคุมการทำงานด้วยวงจรเดมมิง PDCA ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมอย่างสม่ำเสมอ โดยครูดำเนินการรายงานข้อมูลการอบรมและพัฒนาตนเอง เพื่อนำไปใช้ในการวางแผน ส่งเสริมพัฒนาครูต่อไป โดยปีการศึกษา 2565 ถึง 2567 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองครบถ้วน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผู้บริหารมีการนิเทศการเรียนการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ รวมถึงการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปากคลอง 17 ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ การคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี 2567 โรงเรียนมีสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ เทคโนโลยี ที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน เหมาะสมต่อการเรียนรู้ปลอดภัยกับเด็ก โดยมีการจัดทำทะเบียนสื่อ นวัตกรรมการเรียนการสอน และมีการประเมินการใช้สื่อการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ห้องปฏิบัติการให้มีความพร้อม มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีการตรวจสอบเครื่องเล่นให้มีความมั่นคงและปลอดภัย มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ด้านนอกห้องเรียน อาคารเพียงพอและอากาศถ่ายเท เหมาะสมกับการจัดกิจกรรม มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกภาคเรียน มีการประเมินความเสี่ยงภายในสถานศึกษา โดยจัดทำแผนเสริมสร้างและแผนเผชิญเหตุเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการซักซ้อม ติดตาม เฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย การป้องกันภัยร้าย หนีซ่อนสู้ มีการเฝ้าระวังและคัดกรองเด็กรายบุคคล ผ่านกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนมีบรรยากาศที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ระดับดี โครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านปากคลอง 17 มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง มีการประชุมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ให้เข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษา ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน เช่น การลงนามความร่วมมือทางการศึกษา MOU ร่วมกับ SMA Negeri 2 Lembang School ประเทศอินโดนีเซีย การสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมด้านการดูแลสุขภาพ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพระอาจารย์ การทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันอาชญากรรมและป้องกันแก้ไขปัญหาในสถานศึกษา ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรองครักษ์ เป็นต้น จากการสร้างเครือข่ายและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง องค์กร ชุมชนอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารแบบมีส่วนร่วม จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย โรงเรียนออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียน และผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน โดยประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ผ่านกิจกรรมของจิตอาสาพระราชทาน 4 องค์กรภาคศาสนา ร่วมจัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ครูมีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น ประเมินทักษะการอ่าน การเขียน ผลงานของผู้เรียน การทำงานกลุ่ม การนำเสนอผลงาน โดยใช้เกณฑ์การประเมินตามสภาพจริง และการให้คะแนนแบบรูบิก จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูได้รับรางวัลระดับดีมาก นวัตกรรมการใช้ประเมินผล หลักสูตรต้านทุจริต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลผลงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่สอดคล้องกับการขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ระดับดีมาก ประจำปี 2567 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน